อันนี้คือภาพจากจินตนาการเทียบกับอันนี้เห็นไหม
มีหลายสไตล์เลยค่ะ
นี่เปรียบเทียบเอาลองเปรียบเทียบดู นี่ เห็นไหม
ค่ะ
นี่ไง บอกเลย
ไม่ได้มีแค่
ไม่ใช่แค่พระอาจารย์สุดใจนะในอดีตตัวผมรัฐบาลกัมพูชาเคยช่วยเหลืออดีตนายกของไทยสองคนก็คือคุณทักษิณชินวัตรกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ผู้ซึ่งเป็นบิดาและอาของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของไทย
เมื่อครั้งที่
ทั้งสองคนประสบปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองภายในประเทศ
ในตอนที่นายกแพทองธารเดินทางมาเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา
นอกจากภารกิจทางการแล้วพวกท่านยังได้พบปะกันฉันครอบครัวโดยนายกรัฐมนตรีของไทยกับสามียังได้มารับประทานอาหารค่ำที่บ้านของสมเด็จฮุนเซน
และยังบอกว่าก่อนเดินทางกลับ
นายกรัฐมนตรีของไทยขอดูห้องที่พ่อและอาเคยพัก และสมเด็จฮุนเซนยังบอกด้วยว่าบ้านของสมเด็จฮุนเซนเก็บห้องสองห้องนี้เอาไว้สำหรับอดีตนายกไทยทั้งสอง
นี่
ห้องหนึ่งมีชื่อว่าห้องทักษิณอีกห้องชื่อว่าห้องยิ่งลักษณ์และสมเด็จฮุนเซนยังบอกว่าสามีของนายกรัฐมนตรีไทยยังถ่ายภาพและวิดีโอเก็บเอาไว้ด้วย
อันนี้ แฉ แล้วก็ดูลักษณะจะเป็นการทวงบุญคุณหรือต้องการจะสื่อความหมายอะไรอีก อันนี้หลายคนติดตามดูเลย นี่ได้ติดอะไรเก็บเสียงไว้ไหม
ค่ะ
บันทึกเสียงไว้หรือเปล่า
หลายคนคิดอย่างนั้นค่ะ
หรือบันทึกภาพอ่ะ
เพราะว่าไปพำนักห้องนี้
คือตอนนี้ระแวงไปหมดแล้ว นอกจากนั้นในช่วงท้ายสมเด็จฮุนเซนยอมรับว่า
ความผูกพันอันจริงใจที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปีของสองครอบครัวต้องพังทลายลงจากการปล่อยคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์โดยเจ้าหน้าที่กัมพูชาคนหนึ่งที่ไม่พอใจคำดูหมิ่นที่มุ่งเป้ามาที่ข้าพเจ้าและนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยอ้างว่าพวกเราไม่มีความเป็นมืออาชีพ
นี่ฮะท่านผู้ชม ภาพที่เห็น ที่เป็นไฮไลท์ ก็เป็นภาพที่ไปดูห้องที่เคยเป็นห้องนอนของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ คุณพ่อและคุณอาของนายกแพทองธาร ภาพนี้สังเกตดู ท่านนายกกับสมเด็จฮุนเซนสามีของท่านนายกคุณปิฎกสุขสวัสดิ์และคุณหวด
ค่ะ คุณเคลียงฮวดล่ามค่ะ
พี่หวด
ในคลิปเสียงนั้นนะคะ
และดูห้อง ภาพนี้คือไฮไลท์เลย มีสองมุมมุมหนึ่ง ฮุนเซนทำอย่างนี้ อีกมุมหนึ่ง ก็เป็นประเด็นที่ได้เห็นห้องและเกิดความตื่นตาตื่นใจ เพื่อคลายความตึงเครียดของข่าวขอนำเสนอในมุมนี้ก่อนท่านผู้ชม โลกโซเชียล ได้พากันเอาภาพห้องนี้ มีเอามาตั้งข้อสังเกต โดยเฉพาะพรมแดง และก็รวมถึงที่นอนสีชมพู ปรากฏว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งเนี่ย
ตาไวค่ะ
ตั้งข้อสังเกตเลย เครื่องนอนลายสวยงามที่อยู่ในห้องนอนไปเช็ค ในแอปสั่งออนไลน์
มีขายด้วยนะคะในแอปสั่งสินค้าออนไลน์ในประเทศไทยแล้วราคาจับต้องได้ 995 บาทเท่านั้น
และยังผ่อนจ่ายได้5 เดือนเลยประมาณไม่ถึง200นะ
แต่ตอนนี้สินค้าหมดสต็อกแล้วนะคะ
นอกจากนั้น สังเกตต่อไปอีก คือ ติดแอร์แบบ 9,500 BTU 3 ตัว
ใช่ค่ะเป็นแอร์ตัวเล็กคือห้องใหญ่
ห้องใหญ่เป็นแอร์เล็กข้างบนน่ะใช่ไหม เนี่ยดูท่านผู้ชม
ภาพแอร์เนี่ยจะอยู่ข้างบนโต๊ะเครื่องแป้งอะค่ะ
อยู่เหนือเครื่องแป้ง นี่ยังมีอะไรอีก ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ยังมีภาพที่อะไรนะ
ตู้เย็นไหมคะ
ผมเห็นเมื่อวานนี้เต็มไปหมดเลย
ค่ะมีคนสังเกตตู้เย็นด้วยค่ะที่ท่านนายกยืนอยู่ค่ะบอกว่าตู้เย็นด้านหลังท่านนายกก็เหมือนกับมาจากประเทศไทยนะคะเพราะว่าตู้เย็นมีฉลากประหยัดไฟเบอร์
อะไรนะ
5 ด้วย อีกภาพหนึ่งอะค่ะนี่ค่ะ
นี่ไง แต่ที่สำคัญ โอ้โหคนในโลกออนไลน์เราอย่าได้สบประมาทเป็นอันขาด ได้เอาภาพห้องนี้มาดัดแปลง มันจะเป็นการตกแต่งใหม่นี่ทีมงานเตรียมไม่ทันนะเตรียมทันเหรอ ตกแต่งใหม่ ลายผ้าปูที่นอนการจัดห้องหับการวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่ไง
หลายภาพเลยนะคะส่วนใหญ่จะใช้ AI มาเจนภาพกัน
เต็มไปหมดเลย อันนี้คือภาพจากจินตนาการเทียบกับอันนี้เห็นไหม
มีหลายสไตล์เลยค่ะ
นี่เปรียบเทียบเอาลองเปรียบเทียบดู นี่ เห็นไหม
ค่ะ
นี่ไง แต่ที่สำคัญ เนื้อหาคือการ สื่อสารว่า นี่จัดห้องเอาไว้ให้แล้วเตรียม ยังเก็บไว้อยู่เลยชื่อห้องทักษิณห้องยิ่งลักษณ์นี่อาโด
ค่ะ
ท่านผู้ชมเต็มไปหมด ขนาดเดียวกันอีกข้อสังเกตประการต่อมานอกจากแอร์
ค่ะ
ห้องขนาดนี้นี่ติดแอร์แบบ ตัวเล็กๆตามจุด
อืม
ยังมีประเด็นที่ต่อเนื่องต่อไปอีกก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรขนาดความกว้าง
หลายคนแซว
คือบางมุมเนี่ยมันกว้างมาก
บอกว่าใหญ่พอจะเตะบอลได้เลยนะปรากฏว่าชาวเน็ตก็ไปขุดคลิปว่าเตะได้จริงๆ
คือสมเด็จฮุนเซนท่านก็มี อาการพักอาศัยหรือห้อง เตะบอล
เตะจริงๆค่ะนี่สมเด็จฮุนเซนเตะบอลกับหลานค่ะ
นี่ไง
แล้วสมเด็จฮุนเซนลงเองนะคะในช่อง TikTok ส่วนตัวฮุนเซน of Cambodia
นี่ฮะ
เป็นคลิปเก่าที่เคยลงไว้
นี่ไงเห็นไหม ฮะขี่จักรยานไฟฟ้าในห้องยังได้เลย
ขี่จักรยานไฟฟ้าเพราะว่าที่อยู่อาศัยของท่านใหญ่มากนะคะ
นี่นอกจากนั้น เตียงนอนเวลาหลานมาคุยด้วยก็จะมีภาพที่คุณแพรรี่ไพวันไปหามา
ค่ะก็
เห็นไหมพรมแดงเหมือนกัน
พรมคือจะเป็นธีมนี้นะคะพรมสีแดงชุดเครื่องนอนสีชมพูค่ะแล้วคุณแพรรี่ไพรวันเขียนไว้ว่าจริงๆถ้าเทียบกับห้องนอนส่วนตัวของท่านจอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนห้องนอนรับรองแขกที่พวกเราเห็นก็ถือว่าเลิศหรูพอควรแล้วนะคะ
เอาบางทีผมไถ TikTok ไปบางทีก็มาขึ้นนะ
คลิปล่ะคะ
ใช่เอาบางทีมาขึ้น เอามักจะเล่นกับหลาน มักจะเล่นกับหลานนี่ไง
นี่
Uncle ฮุนเซน นี่เห็นไหม
แล้วท่านจะแต่งกายอย่างนี้ตลอดนะคะอยู่บ้านก็คือใส่ผ้าเหมือนกับเป็นผ้าขาวม้าผ้าสรง
เอานี่โพสต์เองแล้วจะบอกให้
ค่ะ
ฮุนเซน of Cambodia เห็นไหม